ลูกเขยมังกรบทที่209ขาสามข้าง1 นาทีต่อมาผู้ชายสูงใหญ่10 กว่าคนที่ใส่ชุดดำกล้ามหน้าอกพองสูงขึ้นก็เดินเข้ามาในมือถือมีอาวุธสารพัด คุณชายซูนผู้ชายสูงใหญ่ชุดดำ10 กว่าคนเดินมาถึงตรงหน้าซูนแช่โค้งเอวอย่างเป็นระเบียบ ซูนแช่มองเฉินเฟิงอย่างได้ใจคล้ายอยากมองหาท่าทางหวาดหวั่นของเฉินเฟิงใครจะรู้ว่าสีหน้าเฉินเฟิงยังคงเรียบนิ่งราวกับไม่รู้โดยสิ้นเชิงว่าอะไรเรียกว่าความกลัว ชั่วขณะนั้นซูนแช่พานโกรธเอาดื้อๆชี้ทางเฉินเฟิงเอ่ยปากอย่างโหดร้ายจัดการเจ้าลูกผสมสองขานี้ให้ฉันซะ ได้ครับคุณชายซูน ชายสูงใหญ่ชุดดำ10 กว่าคนพยักหน้าเป็นระเบียบจากนั้นยกอาวุธในมือขึ้นล้อมเฉินเฟิงเข้ามา อยากเก็บเพื่อนเฉินเฟิงเหรอข้ามด่านฉันไปก่อนแล้วกัน จูกว่างชวนก้าวออกมาด้วยหน้าตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ ตีทั้งคู่ถ้าตีตายฉันจะรับผิดชอบเอง ซูนแช่ส่งเสียงหัวเราะเยาะจูกว่างชวนคนเดียวยังคิดว่าตนเองจะแน่จริง คุณเฉินคุณรีบหนีเถอะพวกคุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาจูเจียเหยียนมองเฉินเฟิงอย่างร้อนใจอยู่บ้างนิสัยของจูกว่างชวนเธอรู้ดีมากคนที่ดื้อรั้นแบบนั้นถ้าเฉินเฟิงไม่หนีเขาก็จะไม่หนีด้วยพอซูนแช่เอาจริงขึ้นมาวันนี้จูกว่างชวนอาจจะถูกตีตายจริงๆเฉินเฟิงส่ายหน้าพลางบอกว่าคุณจูผมจะไม่ให้พี่ชายคุณเกิดเรื่อง แต่พวกเขามี10 กว่าจูเจียเหยียนกำลังอยากพูดว่าซูนแช่ทางนั้นมี10 กว่าคนแต่คำพูดของเธอยังพูดไม่จบกลับเห็นเฉินเฟิงเดินเข้าไปหาชายสูงใหญ่ที่ใส่ชุดดำ10 กว่าคนโดยตรง เห็นเฉินเฟิงยืนอยู่ด้านหน้าตนเองชั่วขณะนั้นจูกว่างชวนรีบร้อนอยู่บ้างเพื่อนเฉินเฟิงนายต่อสู้เป็นด้วยเหรอ เป็นนิดหน่อยเฉินเฟิงหัวเราะบอกไป เป็นนิดหน่อย ซูนแช่แสยะยิ้มคนโง่เขลาที่ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำคนนี้คิดว่าบอดี้การ์ดของเขาเหล่านี้เหมือนกับนักเลงข้างถนนเหล่านั้นหรือไง พูดอย่างไม่เกินเลยสักนิดบอดี้การ์ดเหล่านี้ของเขาต่อให้เลือกมาสักคนก็สามารถตีนักเลงข้างถนนได้เป็น10แม้กระทั่ง20คนก็ยังได้ เก็บกวาดเฉินเฟิงบางทีแค่มือเดียวยังไม่ต้องใช้ แอร์วอบอเดียวชายสูงใหญ่ชุดดำ10 กว่าคนก็โบกอาวุธในมือพุ่งเข้าไปทางจูกว่างชวนและเฉินเฟิง จูกว่างชวนก้าวเท้าออกมาก่อนปล่อยหมัดเหล็กราวกับกระสุนปืนใหญ่ออกไปกวาดแกว่งออกไปทันทีซัดไปบนหน้าอกของชายสูงใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าอย่างหนัก เพียงแค่หมัดเดียวชายสูงใหญ่ชุดดำที่เป็นหัวหน้าก็เหมือนว่าวสายขาดกระเด็นลอยออกไปไกล 7-8 เมตรแล้วถึงตกลงพื้น ฝูงชนเกิดความไม่สงบผู้คนต่างคาดไม่ถึงอย่างเห็นได้ชัดว่าจูกว่างชวนที่รูปร่างอ้วนใหญ่แรงต่อสู้จะน่าตกใจขนาดนี้ สายตาของซุนแช่ครุ่นคิดแบบไม่สามารถค้นหาได้ เขารู้เรื่องที่จูกว่างชวนห่างจากประตูจอมยุทธก้าวเดียว ดังนั้นการแสดงแบบนี้ของจูกว่างชวนก็ไม่เกินความคาดหมายของเขา ถ้าวันนี้จูกว่างชวนเป็นจอมยุทธคนหนึ่ง อย่างไรเขาก็ไม่อาจจะหาเรื่องเดือดร้อนให้จูกว่างชวนได้ แม้กระทั่งจะคุกเข่าให้เฉินเฟิงโดยตรง แต่ไม่ใช่เฉพาะจูกว่างชวน ตอนนี้ถึงแม้เขาจะห่างจากประตูจอมยุทธอยู่ก้าวหนึ่ง แต่ก้าวนี้ชาตินี้ล้วนไม่แน่ว่าจะข้ามเข้าไปได้ ดังนั้นจูกว่างชวนจึงพูดด้วยความหมายที่จริงจังว่าเขายังเป็นคนธรรมดา คนธรรมดาที่บึกบึนนิดหน่อย ขอเพียงเป็นคนธรรมดานั้นก็มีทางทำลาย เขาส่ง10 กว่าคนนี้ออกไปล้วนสามารถใช้การสู้แบบเวียนเทียนจัดการจูกว่างชวนให้ตาย จุดโฟกัสทั้งสนามล้วนอยู่บนตัวของจูกว่างชวน ไม่ได้มีสักกี่คนที่สนใจเฉินเฟิง เวลานี้เฉินเฟิงจึงลงมือแล้ว หมัดที่ลอยล่องต่อยลงบนแขนของชายสูงใหญ่ที่โบกสะบัดมีดมาเชเต้คนหนึ่งแล้ว ก๊อกแก๊ก เสียงกระดูกหักดังก้องขึ้นชั่วขณะนั้นผู้ชายสูงใหญ่ถือมีดมาเชเต้ร้องโหยหวน ใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีตับหมูทันที ร้องโหยหวนอย่างกระทันหันในที่สุดก็ดึงดูดความสนใจของผู้คน เทียบกับจูกว่างชวนแล้วสไตล์ของเฉินเฟิงไม่ได้เปิดเผยมากเท่าไหร่ กลับกันเฉินเฟิงยังเหมือนไม่ได้กินข้าวอิ่ม แต่ละหมัดล้วนทำให้คนรู้สึกอ่อนนุ่ม แต่หมัดที่อ่อนนุ่มแบบนี้กลับทำให้ผู้คนทั้งสนามหนังศีรษะลุกชา หยุดตกใจสิ่งที่คาดไม่ถึงไม่ได้เลย พวกเขาพบว่าทุกอย่างที่โดนเฉินเฟิงต่อยหมัดโดน กระดูกหักเรียบ ไม่ว่าจะเป็นแขนหรือว่ากระดูกขาขอเพียงถูกเฉินเฟิงแตะโดนจำเป็นต้องมีเสียงก๊อกแก๊กลอยออกมา ราวกับหมัดของเฉินเฟิงเป็นค้อนเหล็ก คนรอบข้างที่ล้อมดูต่างหนังศีรษะชา แค่คิดก็รู้ว่าชายสูงใหญ่ชุดดำ10 กว่าคนที่กำลังเป็นศัตรูกับเฉินเฟิงเวลานี้หวาดผวาอย่างไร กลัวแล้ว พวกเขากลัวแล้ว สไตล์ของจูกว่างชวนถึงแม้จะดุเดือดแต่มากที่สุดก็แค่ทำให้คนบาดเจ็บภายใน แต่กับเฉินเฟิงไม่เหมือนกันเจ้าหมอนี้ต่อยคนกระดูกหักไปโดยตรง ชายสูงใหญ่ชุดดำหลายคนขยับเข้ามาข้างกายจูกว่างชวนโดยจิตใต้สำนึกพวกเขายินยอมถูกจูกว่างชวนต่อยกระเด็นแต่จะไม่ยอมเผชิญหน้ากับเฉินเฟิง ไม่ถึง3 วินาทีข้างกายจูกว่างชวนล้อมด้วยชายสูงใหญ่ชุดดำเต็มตรงหน้าเฉินเฟิงกลับไม่มีใครสักคน ฉากนี้เกือบทำซูนแช่โมโหจนแทบระเบิดทันที อย่างไรเสียเขาก็นึกไม่ถึงว่าเรื่องราวจะกลายมาเป็นแบบนี้ คนที่เขาเรียกเข้ามาเก็บกวาดเฉินเฟิงไม่กล้าลงมือกับเฉินเฟิง เพราะกลัวเฉินเฟิง เฉินเฟิงก็แปลกใจอยู่บ้างบอดี้การ์ดกลุ่มนี้ของซุนแช่ทำไมถึงไม่มีศักดิ์ศรีขนาดนี้เขายังไม่ได้แสดงความสามารถออกมาแม้แต่ 1% ก็กลัวถึงขั้นนี้อย่างนั้นถ้าเขาเผยมาเต็มกำลังคนเหล่านี้ยังไม่ต้องถูกทำให้ตกใจแย่เหรอ หลังจากส่ายหน้าเฉินเฟิงก็เดินมาทางซุนแช่ เพื่อนมีเรื่องอะไรหารือกันดีๆ ซูนแช่กลืนน้ำลายลงอึกหนึ่งตอนนี้เขาเป็นแค่ผู้บัญชาที่ขาดฐานมวลชน เฉินเฟิงอยากเก็บกวาดเขาง่ายเสียยิ่งกว่าง่าย หารือ เฉินเฟิงมองซูนแช่เหมือนจะยิ้มแต่ไม่ยิ้มทีหนึ่ง ตอนนี้รู้จักคุยกันแล้วแต่เมื่อกี้ตอนที่ให้คนมาตีขาฉันขาดทำไมไม่เห็นนายจะหารือกับฉันบ้างล่ะ ซูนแช่ยิ้มกอรีมอบอกว่า ล้อเล่น คุณเฉินเมื่อกี้นั้นผมแค่ล้อเล่นกับท่านเอง การแสดงออกของซูนแช่ทำให้เฉินเฟิงหมดคำจะพูดอยู่บ้าง เขารู้แล้วว่าทำไมบอดี้การ์ดของซูนแช่ถึงไม่มีศักดิ์ศรีขนาดนี้ มีซูนแช่เป็นหัวหน้าที่ไม่มีศักดิ์ศรีขนาดนี้ พวกเขาลูกน้องกลุ่มนี้มีความหยิ่งในศักดิ์ศรีสิถึงจะแปลก ใช่เหรอ เฉินเฟิงยิ้มขบคิดตอบว่า งั้นฉันก็ล้อเล่นกับนายเป็นยังไง ล้อเล่นอะไร ซูนแช่เอ่ยปากโดยจิตใต้สำนึกหลังพูดจบเขาเสียใจอยู่บ้างปากตนเองช่างต่ำเหลือเกิน ไม่อย่างนั้นคุกเข่าลงร้องเสียงหมา ไม่อย่างนั้นฉันตีสามขานายหักเฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อยพูดขึ้นเขาเพิ่มไปให้อีกขาหนึ่งบนขาทั้งสองของซูนแช่ ขาที่ผู้ชายต่างก็มีกันทั้งนั้น ซูนแช่มุมปากเป็นตะคริวขาสามข้างทำไมเฉินเฟิงถึงโหดกว่าเขากันล่ะ ให้เวลานายคิด1 นาที เฉินเฟิงเอ่ยปากนิ่งๆเขาไม่มีเวลามาเล่นเป็นเพื่อนซูนแช่อยู่ที่นี่ ถ้าอีก1 นาทีซูนแช่ยังไม่คุกเข่าลงร้องเสียงหมา อย่างนั้นเขาจะไม่เกรงใจซูนแช่อีกแล้ว10 วินาที 20 วินาที 30 วินาที เวลาผ่านไปแต่ละวินาทีผู้คนทั้งสนามต่างก็จ้องซูนแช่กันไว้ อยากรู้ว่าระหว่างซูนแช่คุกเข่าลงร้องเสียงหมากับโดนเฉินเฟิงตีขาสามข้างหักเขาจะเลือกอันไหน กึกกัก ในที่สุดซูนแช่ยังคุกเข่าลงที่พื้นด้วยหน้าที่เต็มไปด้วยความอับอาย เขาไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าเสี่ยงว่าเฉินเฟิงมีความกล้าตีขาทั้งสามของเขาหักต่อหน้าสาธารณชนหรือไม่ ห้อง ห้องห้อง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ